อ๋อชั่วโมงนี้1 ลิตร
ครับผม
โอ้ กี่รุ่นสี่รุ่น
สี่รุ่นครับผม
มีรุ่น
รุ่นล้อกลมนะครับ
ล้อกลม
ตัวนั้นจะไม่มีไดชาร์จนะครับ50,000 บาทนะครับใบตัด50เซน
ตัวนี้ ใบตัด50 เซนเนาะอันนั้นจะไม่มีไดชาร์จในตัว
แล้วขยับมา
แล้วก็
ตัวนี้นะครับ
มาตัวนี้
9.5 แรงใบตัด 50 เซนล้อแท็ก
9.5 แรง ใบตัด 5
ตัวนี้75,000 บาทนะครับ
ตัวนี้75,000แล้วก็มีอีก16แรง
16แรงใบตัด80เซนนะครับ120,000 บาทนะฮะ
แล้วก็มี16แรงอีกใบตัด1 เมตร
1 เมตรใช่ครับ
อันนั้นราคา
150,000 บาทครับผม
150,000 บาทนะครับ
ครับผม
อันนี้บอกเลยว่าที่ขายราคานี้ก็พร้อมส่งทุกที่
ครับผม
ฟรี
ส่งค่าส่งฟรีครับไม่เสียค่าส่งครับ
ค่าส่งฟรีแปะเฟซขึ้นหน้าลิงก์ให้ดูนะครับสำหรับรถตัดนะ สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมเอกดำซิ่งครับ มาดูรถตัดหญ้าแบบบังคับ
ครับผม
อันนี้เป็นขนาด 9.5 ครับขนาดของเขานะครับผม
พวกอะไร
อันนี้เป็นแบบว่าวิทยุนะครับ
มีหมดทุกอย่างครับอะไร มีล้อแท็ก
อันนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้า
ของการเด้นครับ
ของการเด้น
การ์เด้นใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็นขนาด 95 ใบตัด 80 เซน
9.5 แรงครับ ใบตัด50เซนครับ
เฮ้ย 50เหรอตัวนี้อ๋อ
ใช่ครับผม
ใบตัด50เซนครับ ระบบมีอะไรมั่งพี่ตัวนี้
ขึ้นลงใบตัด
ขึ้นลงใบตัด
เดี๋ยวไปดูขึ้นลงไปตัด
เป็นแบบไฮดรอลิกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไฮดรอลิกไฟฟ้าใช่ไหมพี่
เป็นมอเตอร์ครับ
อ๋อเป็นมอเตอร์เหรอ
เอ้ย
นี่จะขึ้นลงครับ สามารถปรับระดับได้ แล้วก็ นี่ครับเป็นระบบไฮดรอลิก
แล้ว
แล้วก็มีระบบอะไรมั่งพี่
ไกล200 เมตรอ่ะ200 เมตร
ระยะการทำการ200 เมตรครับผม
ระยะบังคับกับรีโมทกับตัวรถ
รีโมท ใช่ครับผม
ถึงได้ความยาวได้200 เมตรโอ้โหถือว่าได้ไกลครับ
200 เมตรครับผม
แล้ว
ก็ นี่แหละที่ร้านก็มีอยู่กี่รุ่น4รุ่น
สี่รุ่นครับผม
มีรุ่น
รุ่นล้อกลมนะครับ
ล้อกลม
ตัวนั้นจะไม่มีไดชาร์จนะครับ50,000 บาทนะครับใบตัด50เซน
ตัวนี้ ใบตัด50เซนเนาะอันนั้นจะไม่มีไดชาร์จในตัว
แล้วขยับมา
แล้วก็มีมาตัวนี้
ตัวนี้นะครับ 9.5 แรงใบตัด 50 เซนล้อแท็ก
9.5 แรง ใบตัด 5
ตัวนี้75,000 บาทนะครับ
ตัวนี้75,000แล้วก็มีอีก16 แรง
16 แรงใบตัด80เซนนะครับ120,000 บาทนะฮะ
แล้วก็มี16แรงอีกใบตัด1เมตร
1 เมตรใช่ครับ
อันนั้นราคา
150,000 บาทครับผม
150,000 บาทนะครับ
ครับผม
อันนี้บอกเลยว่าที่ขายราคานี้ก็พร้อมส่งทุกที่
ครับผม
ฟรี
ส่งค่าส่งฟรีครับไม่เสียค่าส่งครับ
ค่าส่งฟรี ตอนนี้ก็ถ้าเป็นตัวนี้พี่หญ้าความสูงกี่เมตรจะตัดได้
ตามกำลังของมันไม่เกินหัวเข่าเนาะประมาณ80เซนเนาะ
ประมาณ80เซนสามารถตัดได้ใช่ไหม
แต่อย่างนี้ก็พอฝืนได้อยู่
อันนี้ถ้าแบบนี้ก็สูงๆอันนี้ก็ฝืนได้
ฝืน ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม
อยู่ใช่ไหม อ่ะตอนนี้ก็จะมีตัวดีอย่างครับก็สามารถสตาร์ทกับรีโมทตัวนี้ได้ ไม่ต้องไปดึงตัวนู้น
ใช่อันนี้ไม่เป็นตัวโชว์เนาะอันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทรีโมทอันนี้ดึงเอา
อ๋ออันนี้เป็นตัวโชว์
ตัวดึงเอาครับผมถ้าเกิดเป็นตัวที่ร้านจะเป็นตัวสตาร์ท
ตัวดึงแบบนี้ ตัวสตาร์ทเกินรีโมท
รีโมท ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนวิธีการตัดครับผม อันนี้ต้องสตาร์ทมือนะครับ นี่เป็นรถทดลองนะ อันนี้น้ำหนักของเขาก็เท่าไหร่140กิโล
150 โลครับ
150โล
ครับผม
มาแล้วครับ หญ้าก็ความสูงไม่เกินเข่าครับ ตามกำลังเครื่องของเขานะครับผม โอ้อ้าว อ๋อน่ะถ้าเราต้องอันนี้ใช่ไหมมัน
มันเจอพวกไม้ครับกิ่งไม้
อ๋อ ตัวนี้ขนาด 9.5 ครับ ก็ราคาค่าตัวเขาก็ 45,000 นะครับ รวมส่งนะครับ ก็คนบังคับอยู่นู้นระยะ รีโมทก็ 200 เมตรครับ 200 เมตรนี่ถือว่าไกลมากเลยนะ เป็นแบบแท็กยาง เห็นไหมยาวๆครับ ตัวนี้บอกเลยว่าทุกรุ่นของเขานี่มีไดชาร์จในตัวนะครับ ยกเว้นแต่ล้อกลมนะ ถ้าล้อกลมนี่ก็จะไม่มีไดชาร์จครับ อู้ถอยหลังได้ด้วยอ่ะ ตัดได้ด้วยถอยหลังอ่ะ แต่ทุกรุ่นนี่มีไดชาร์จในตัวหมดเลยครับ ถ้าอยากได้ก็สนใจสอบถามได้ครับ ก็เบอร์โทรก็ติดต่อก็ 061 ครับ 274 0 8087 ครับ 061 274 8087 ครับผม พี่บูมนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามพี่แกได้ครับ เรื่อง โครงสร้างรถหรือว่าการใช้งานของพี่เขาครับ แต่อุปกรณ์นี่ก็มีขายนะครับผม ขนาด 9.5 ครับ ราคาย่อมเยาครับพี่น้อง ถ้าตัวใหญ่นี่ก็จะแสนกว่านะ เห็นไหม สามารถปลูกไปได้เต็มที่ครับ เห็นไหม ความชันก็ของเขาก็ห้ามเกิน 40 นะครับ ห้ามเกิน 40 องศานะครับสำหรับ เครื่อง 9.5 นะครับ ตัวนี้แหละห้ามเกิน เห็นไหมมันเอียงเอียงก็ตัดได้นะครับทุกคน โอ้นี่เห็นไหม ขึ้นได้ครับ
จะคว่ำเหรอไม่กลัวมันคว่ำไปยังไปได้นะ
พี่ ถ้าแบตเนี่ยใช้ได้นานไหม
นี่ไม่มีไดชาร์จนะครับ แต่อายุการใช้งานของแบตประมาณ2 ปีนะครับ
2 ปี
ครับผม
แต่ก็ถามว่าตัดทั้งวันก็ตัดได้
ตัดได้ครับผม
ตัดได้ พี่อันนี้
1 ชั่วโมง
ผมลองไปสแกนดูแล้วไม่เจอมันสแกนไม่เจอ
1 ชั่วโมงที่อาจเติมน้ำมันประมาณ1 ลิตรได้เนื้องานประมาณเกือบ1 ไร่นะครับ
โอ้ชั่วโมงนี้1 ลิตร
ครับผม
อู้ตัดได้แบบสบายเลยอ่ะ นี่คนบังคับก็อยู่นี่นะครับ
ใครสนใจก็
ไปได้ทุกซอกทุกมุมเลย
ได้ หลายระดับ หน้าบ้าน อะไรที่มีเปลี่ยนมีครับมีอะไร ถ้าเกิดชำรุดขึ้นมาก็มีอะไรเปลี่ยนให้ครับผม
พี่พิมพ์ชื่อเฟซให้หน่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอย่างเงี้ย
โอเค เดี๋ยวเราก็ สามารถ ติดต่อพี่เขาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะเฟซขึ้นหน้าลิงก์ให้ดูนะครับสำหรับรถตัดนะ หรือว่าไปติดตามพี่เขาได้ครับทางเฟซบุ๊กนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ หรือว่าทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรนะครับผม หรือว่าติดตามผลงานของพี่แกครับ ยอดเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ